จากท่านผู้ฟัง ที่รักทุกท่าน ก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางช่องของเรานะจ๊ะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการ ทางทางช่องของเราก็จะให้ความรู้ในเรื่องของ ศาสนายุคใหม่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรเป็นศาสนาที่จะนำพา มวลมนุษย์ทั้งหลายเดินทางเข้าสู่ยุคใหม่ยุคศิวิไลนั่นเองนะ การที่ ความศิวิไลจะเกิดขึ้นหรือ ความบรรลัยจะเกิดขึ้นมันขึ้นอยู่กับลักษณะอะไรขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับผู้นำ ผู้นำทางศาสนาผู้นำทางจิตวิญญาณ นะ ผู้นำทางโลก เรา เราอยู่ในบ้านในเมืองในประเทศเนี่ยเราเราทำตามคำสั่งของผู้นำนะ เขาเอาอะไรมาบังคับให้เราสามารถเดินตามตูดเขาไปได้ เขาอะไรคะ กฎหมาย เขาเอากฎหมาย เขาเอามวลชนคนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำคนนี้ก็ทำก็ทำตามกันไปเดินตามตูดกันไปเหมือนเป็ดเหมือนไก่เหมือนวัวเหมือนควายเหมือนมดเหมือนปวกอ่ะจะเดินไปตามแสงสีเสียงรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นแหละนะเราจะทำอะไรก็ตาม เขามีกำหนดไว้อย่างเงี้ย บทบัญญัติไว้อย่างเงี้ยคนนี้เขาก็ทำคนนี้เขาก็ทำคนนี้เขาก็ทำคนนั้นเขาก็ทำก็ทำตามกันไปไงนั่นแหละ ไม่กล้าไม่กล้าที่จะออกไม่ไม่กล้าที่จะออกจากกรอบไงไม่กล้าที่จะออกจาก ตำราจากคัมภีร์จากบทบัญญัติไงเขาบัญญัติขึ้นมาอย่างเงี้ยทำตามนี้ทุกกระเบียดนิ้วเลยคุณครูต้องสอนอย่างนี้ งี้พระก็ต้องสอนอย่างนี้ศาสนาก็เป็นอย่างนี้ไปอย่างเงี้ยไม่ไม่กล้าออกนอกออกนอกกรอบของเขาไงเขากำหนดกรอบมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นระบบเป็นระเบียบ เป็น กฎข้อห้ามข้อ บทบัญญัติข้อกฎหมายต่างๆเงี้ยก็ทำตามผู้นำ ไม่ทำสิเขาก็ลงโทษ ไม่ทำตามเขาก็ลงโทษ เขาจะใช้ บทลงโทษก็จะมีเครื่องมือมาทำโทษ หรือจะใช้สังคมลงโทษอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นกาขาวในฝูงกาดำหรือเป็นกาดำในฝูงกาขาวอย่างเงี้ยนะก็ทำตามเขาถ้าไม่ทำก็อายก็ไม่กล้าที่จะอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าเมืองตะหลิวก็หลิวตาตามถูกผิดไม่รู้ทำไปทั้งนั้นแหละอย่างเงี้ยขอให้ ขอให้ได้ทำตามเขาก็แล้วกันเกรงกลัวอายอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นไปอย่างนั้นกฎกฎข้อที่มนุษย์ชาวบ้านประชาชนราษฎรที่ต้องเดินตามกันไปอย่างนี้ตามผู้นำไงนะตามผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนาหรือผู้นำทาง ทางโลกถ้า ถ้าถ้าผู้นำจริงๆนะ ผู้นำจริงๆเนี่ย จะต้องเป็นที่พึ่งให้แก่ ให้แก่ประชาราษฎรได้ ให้แก่มวลมนุษย์ได้เป็นผู้นำผู้นำคือผู้ปกครอง ถ้าเปรียบบ้านก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้นำของบ้าน นะเป็นผู้นำของหมู่บ้านก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำของอำเภอก็ในอำเภอเป็นผู้นำของจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเป็นผู้นำของประเทศก็ นะเป็นผู้นำผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นที่พึ่งจะต้องคอยปกปักรักษาดูแลปกป้องคุ้มครอง ผู้อยู่ผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของตน แต่ทีนี้ ถ้าผู้นำถ้าผู้นำไม่ปกปักรักษาไม่ดูแลไม่ช่วยเหลือประชาชนก็ ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นผู้นำไปเป็นผู้นำจริงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปทำเพื่อประโยชน์ต่อ ต่อส่วนรวมต่อประชาชน แต่จะไปหวังเพื่อที่จะแสวงหา นะแสวงหาผลประโยชน์ ผลประโยชน์เข้าตนนะ นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย สมัยก่อนคุณครูเคยสอน คุณครูเคยสอนจำได้ อืม อีหล่าเอ้ยพวกหล่าเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสอนนักเรียน พวกสูจะมาเป็นครูเด้อเพิ่นว่านี่เห็นบ่นี่มีแต่แต่ศอกมีแต่ฝุ่นเพิ่นว่า พุ่นไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นสสไปเป็นนายกพุ่นมันจังสิรวยเพิ่นน่าเคยจำจำได้มาตลอดเลยแต่ว่าจำชื่อคุณครูไม่ได้แล้วว่าคุณครูท่านท่านชื่ออะไรนี่คือ เอ่อ ไม่ไม่ได้สอนว่าให้พลเป็นคนดีเด้ออีหล่าเด้ออย่างสันสิไม่ได้สอนแต่หวังแต่จะรวยไงหวังแต่จะสอนให้กันไปหอบไปกอบไปโกยไงสังคมหาแต่ทรัพย์หาแต่สมบัติเข้าตนทีเนี้ยก็เป็นลักษณะที่ว่าไปเป็นผู้นำก็หวังเพื่อที่จะมีอำนาจ มีอำนาจในการหอบกอบโกยหาหาผลประโยชน์เข้าตนทั้งเป็นผู้นำทางโลกทั้งเป็นผู้นำทางธรรม พอเป็นผู้นำก็หวังแต่อย่างเดียวเท่านั้นเองทีนี้ชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือมันก็จะมีแต่เหตุเพศภัยเกิดขึ้นนะนะ นั่นนะขึ้นอยู่กับผู้นำเพราะฉะนั้นบ้านเมืองเราจะบรรลัยหรือจะศิวิไลนะขึ้นอยู่กับผู้นำมันจะต่างกันตรงไหนบ้านเมืองจะบรรลัยหรือศิวิไลบ้านเมืองจะศิวิไลเนี่ย ก็ผู้นำ ผู้นำจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม เห็นแก่ประโยชน์แก่ประชาชน จะไปหาวิธีการต่างๆวิทยาการต่างๆนะเพื่อที่ให้ประชาชนนั้นได้เจริญรุ่งเรืองนะไม่ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้ามัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันในแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคประวัติศาสตร์ซ้ำรอยวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่วันที่สิบสี่อ่า วันนี้นี่นี่นัดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอยู่เงี้ยนะ นะ ก็หมายถึงว่า ไม่ไม่ใช่เป็นผู้นำที่ ที่จะมาปกป้องคุ้มครองมนุษย์มาทะเลาะกันอย่างเงี้ยน่ะ บ้านเมืองมันไม่เจริญ เจริญไม่ได้ก็เหมือนบ้านเราสิครอบครัวเราพี่น้องเรามัวแต่ทะเลาะกันปุ้งปังปุ้งปังตบตีกันอย่างนี้เนี่ยเอารัดเอาเปรียบกันแย่งชิงสมบัติพ่อสมบัติแม่กันแย่งชิงกันอย่างนั้นแหละทะเลาะกันไล่เข็นฆ่ากันวางแผนฆ่าฆ่าพี่พี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่พี่ฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่เงี้ย มันจะเจริญไหมล่ะทีนี้ก็มีแต่คดีความเต็มบ้านเต็มเมืองนะ ถ้าบ้านเมืองมีแต่เรื่องทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกัน มันไม่เจริญที่นี่คนทำไมถึงทะเลาะกันเพราะความไม่เป็นธรรม ศาลศาลก็ไม่เป็นธรรมอะไรก็ไม่เป็นธรรมศาลจะตัดเขาจึงเรียกว่าเป็นยุคที่ม้ามีสองปากไงม้ามีสองปาก ในยุคเนี่ยบ้านเมืองจะบรรลัยม้าสองปากม้าผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านตัดสินคดีความ นะกินทั้งสองทางคำน้อยคำใหญ่หญ้ามัดใหญ่กับหญ้ามัดเล็กเพราะฉะนั้น ก็เลย ก็เลยได้แต่ผลประโยชน์ไปเอาผลประโยชน์ทุกๆทุกๆสาขาอาชีพคือจะหาแต่ผลประโยชน์เข้าตนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบ้านเมืองก็จะบรรลัย นะไม่ศิวิไล นะทางศาสนาก็มีแต่หาผลประโยชน์หาผลประโยชน์กอบโกย สร้างโน่นสร้างนี่เงินเงาเงินทองหลั่งไหลมาเทมาไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาแต่ไม่ไหลออก ไม่ลงสู่ประชาชนไม่กลับไปดูแลปกป้องคุ้มครองประชาชนเขาอยู่ให้เขาอยู่ดีกินดี สร้างสร้างที่อยู่อาศัยนะข้าวน้ำสร้างปลาหาให้อะไรอย่างเงี้ยดูแลกันเหมือนเราดูแลลูกเต้าเราไง นั่นแหละเขาก็ลูกเต้าเขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะเขาจะไม่ทำการทำงานนะเขาก็ทำการทำงานเหมือนเราเราปลูกต้นไม้เราดูแลต้นไม้ต้นไม้เขาก็ บำรุงตัวเขาเองได้ด้วยสังเคราะห์แสงอะไรให้ผลหมากรากไม้เขาก็เจริญเติบโตของเราดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเท่านั้นเองก็เหมือนเราเราดูแลประชาชนก็คล้ายกับเราดูดูแลต้นไม้พยายามใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินอยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆประชาชนก็จะเป็นคนดีมีศีลมีธรรมเป็นคนที่ ไม่ชอบไม่โกงไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันขยันทำการทำงานทำมาหากินส่งดอกออกดอกออกผล ให้แก่ตนแต่คนอื่นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองได้เห็นไหม นั่นน่ะเราดูแลกันอย่างนั้นทั้งทางโลกและทางธรรมก็ต้องดูแลกันอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามีแต่ไหลขึ้นไหลขึ้นไหลขึ้นเห็นไหมก็เรียกว่าน้ำท่วมฟ้าไงเนี่ยมันไหลขึ้นมันไม่ยอมไหลลงจนมันท่วมคนเลยก็ลอยล้นฟ้าไงเขาเรียกว่าน้ำท่วมฟ้าเห็นไหมศาสนาก็ท่วมเยอะแยะมากก็ท่วมอย่างนั้นเลยไม่ยอมเอ่อล้นลงมาลงสู่ภาคประชาชน อ่านี่ก็ทางโลกก็ท่วมน้ำเยอะน้ำไหลขึ้นไหลขึ้นสูบขึ้นสูบขึ้นสูบขึ้นไม่ไม่ไม่ปล่อยให้ไหลลงไง นั่นแหละเออมันก็เลยน้ำท่วมฟ้าปลาจะไล่กินดาวปลาไล่กินดาวปลามันหอดมันหิวอ่ะก็เหมือนประชาชนจะออกมาลบลาฆ่ารันฟันแทงกันนั่นแหละจะไล่กินดาวอ่ะ ปลาขอแน่ขอแน่ขอกับขอกับ ขอกับผู้ปกครองบ้านเมืองขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยออกมาขอความช่วยเหลือไงเขาให้ช่วยเหลือเขาหน่อยไปไล่กินดาวไล่กินดาวก็หมายถึงว่าผู้มีมีดาวมียศถาบรรดาศักดิ์มาไล่กิน ไม่ให้ก็ไล่ขอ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 อย่างนี้ขอก็ไม่ให้ไม่ให้ก็ออกมาลบลาฆ่ารันฟันแทงกันอย่างนี้เนี่ยนำพาไปสู่ความบรรลัยพระบ้านเมืองมีแต่ความทะเลาะเบาะแว้งกันและเรียบร้อยอย่าไปถามหาความเจริญ ประเทศไทยเรานี่แปลกนะอาชีพ อาชีพแทนที่ว่าจะทำรถยนต์ขายทำโทรศัพท์ขายทำเครื่องบินขายอันมีแต่ซื้อซื้อซื้อเข้ามาแต่บทจะทำบทจะสร้างสร้างอะไร สร้างพระพุทธรูปสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์สร้างอยู่นั่นแหละสร้างได้สร้างดีจะไปขายให้ใครล่ะทีเนี้ยมันจะเจริญได้ยังไงเงินมันก็หมดไปหมดไปมันจะเจริญได้ยังไงจะรวยยังไงมีแต่หาวิธีการเอาพระพุทธรูปนี่แหละเป็นเครื่อง เป็นเครื่อง ดูดเครื่องดึงเป็นตาคงตาข่ายดักเหยื่ออยู่นั่นแหละนะ ตั้งลูกองค์เล็กองค์ใหญ่องค์ละห้าพันองค์ละสามพันสี่พันก็ว่ากันไปเลือกถ้าไม่ถูกใจก็เอารุ่นนี้คนขายไม่ดีก็เอาเอาเอาปางโน้นปางนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแปลกเป็นอาชีพที่แปลกมากขายจิตวิญญาณขายพระพุทธเจ้าขายผีขายสาง นะเอาผีมาหากินก็มี อ่าเป็นผีสางร่างทรงมาหาอยากหากินก็มีเป็นเป็นอาชีพที่แปลกมากอาชีพแบบนี้ไม่เจริญ บ้านเมืองเขาเรียกว่าด้อยพัฒนาจมลงจมลงแน่นอนประเทศที่เขาเจริญเขาผลิตรถยนต์ผลิตเครื่องไฟฟ้าผลิตโน่นผลิตนี่ขึ้นมาขายไปทั่วโลกคนนิยมไปทั่วโลกมันจึงรวยมันจึงรวยเขาจึงเจริญรุ่งเรืองประชากรเขาไม่ได้อยู่แบบสกปรกหมกเท่าแบบนี้นะประชากรเขาเนี่ยนะเขาอยู่อย่างสบายชาวไร่ชาวนาเขาก็โอ้ สะดวกสบายไปหมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยนะเนี่ย เพราะว่าผู้นำขึ้นอยู่กับผู้นำมาผู้นำผู้นำมีมีความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลไงนั่นแหละเรียกว่ามีเมตตาธรรม ผู้นำ มีแต่ ไม่ไม่ดูแลประชาชนประชาชนนี่จะมีเสี้ยนมีน้ำ มีเรื่องมีราวคนมาหลอกคนมาลวง คนมา หลอกสูบเลือดคนมาหลอกขายวัตถุเครื่องรางของขลังมาหลอกให้ไปทำพิธีกรรมมาหลอกให้ไปทำโน่นมันมีแต่เรื่องหลอกหลอกลวงลวงทั้งนั้นเลยนี่มันศิวิไลไม่ได้ ไม่สอนให้คนพึ่งตนเองทีนี้ไม่สอนให้คนขยันหมั่นเพียรในการฝึกตนเองกลับไปว่าไปพึ่งพระพุทธรูปไปพึ่งโบสถ์พึ่งวิหารพึ่งเจดีย์พึ่งภูเขาพึ่งดอกไม้พึ่งต้นไม้ พึ่งจอมปลวกพึ่งมดพึ่งแมลงพึ่งจระเข้ไปอย่างนั้น คนก็เลยจะมีจิตใจกลายเป็นกลายเป็นจระเข้เป็นสัตว์ เดรัจฉานสัตว์เลื้อยคลานไปหมดเลยนะจะความที่จะมีจิตเมตตาต่อกันไม่มีจะจิตมันจะออกไปทางเป็นจิตของสัตว์เดรัจฉานว่า ความดุร้ายมันจะเกิดขึ้นจระเข้มันดุร้ายไหมนี่เอาเอาจระเข้ประทับใส่ ผ้ากระดาษก็บอกว่าผ้ากฐินอะไรอะไรต้องไปเอาไปบูชาอย่างเงี้ยดูสิดูสิดูสิให้คนไปดูบูชาจระเข้อย่างเงี้ยจะเจริญรุ่งเรืองจะร่ำรวยนั่นคือเขามี คล้ายๆกับว่าให้คนต่ำต้อยกว่าสัตว์เลื้อยคลานอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เรื่องเรื่องเรื่องที่ที่งมงงงายงายงายไม่ไม่ไม่นำเอาหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามาใช้ปกครองบ้านเมืองมาเสียสละมาให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปเลยไม่ต้องว่าเอ้ยต้องไปเอานี่เอาสัตว์ตัวนี้ไปบูชา เอาพญานาคเอางูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมเอาจอมปลวกไปไหว้จอมปลวกเอาธูปเอาเทียนไปไหว้ต้นไม้กราบต้นไม้กราบโพห้าคล้ายอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยให้ประชาชนงอมแงมงอมแงมอย่างเงี้ยแล้วก็สูบเอาสูบเอาสูบเอาอย่างเงี้ยนั่นน่ะมันศิวิไลไม่ได้ นั่นความจะศิวิไลหรือไม่ศิวิไลขึ้นอยู่กับผู้นำ ผู้นำ นำนำพามนุษย์เนี่ยเดินได้ถูกทาง ดูแล ดูแลเสี้ยนดูแลหนามดูแล งูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมที่จะ มาทำลายทำลายมาดูดสูบเลือดประชาชนไม่อย่าให้มีเรื่องโกหกหลอกลวงเกิดขึ้น อยู่ในศาสนาอยู่ในสังคมอย่าให้มีเกิดขึ้นเพราะเรื่องแบบนี้ต่อไปในยุคของเสียอริยเมตไตรหมดสิ้นแน่นอน แน่ แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งจะไม่เหลือนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสก็จะไม่เหลือเขาจะบวชด้วยความเชื่อความศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทีเนี้ยนะสมบัติเงินทอง ของพระพุทธเจ้านี่มันมันเป็นทั้งโลกมีทั้งโลกพอผลสุดท้ายคนเอากอบโกยไปกอบโกยไปเนี่ยก็ต้องมาคืนธรรมชาติให้หมดเลยคืนเมื่อคืนธรรมชาติแล้วนั้นหมายถึงว่าคืนให้พระพุทธเจ้านำมาทานให้กับพระพุทธเจ้า นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนะจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นจริงเป็นความจริงต้องคืน ก็ดูง่ายๆก็เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนเวลาเราตายสมบัติก็คืนให้แก่โลกหมด นะ ลูกเราตายก็คืนให้แก่โลกหมดถ้าไม่มีลูกก็คืนให้แก่ธรรมชาติหมดมันต้องคืนให้แก่ธรรมชาติเข้าไปเพราะฉะนั้นสมบัติต่างๆมันจะต้องกลับคืนมา คืนมาให้กับพระธรรม ให้กับพระธรรมพระพุทธเจ้าพระศรีอริยะเมตไตร แล้วสมบัติเรื่องการจะหลอกลวงไปสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปสร้างนั้นเขาไม่สร้างกันแล้วเขาไม่ทำกันแล้วถ้าหากว่าศักดิ์สิทธิ์นะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์โบสถ์วิหารศักดิ์สิทธิ์นะไม่มีภัยพิบัติเกิดขึ้น ถ้ามี ถ้าถ้าว่าศักดิ์สิทธิ์ภัยพิบัติไม่เกิดคนจะไม่ออกไปลบลาฆ่าลันฟันแทงกันเลย โลกจะศิวิไลจะไม่ไม่ต้องไปรอว่าพระศรีอริยเมตไตรอะไรเลยถ้าหากว่าถ้าหากว่าสร้างพระพุทธรูปใหญ่ที่สุดในโลกสร้างโบสถ์ใหญ่ที่สุดในโลกงามที่สุดในโลกเจดีย์สูงที่สุดในโลกแล้วดีวิเศษศักดิ์สิทธิ์นั่นนะภัยพิบัติไม่เกิดขึ้นมันจะไม่มีโจรปล้นจี้ลักขโมยเลยถ้ามันวิเศษจริงอ่ะมันไม่วิเศษจริงเพราะว่าอะไร เพราะมันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่